คุณหนูออโรราแสงเหนือก็ shine ขึ้นมาทุกครั้งที่ปรากฏตัวเลยจริงๆนะคะ แล้วน้ำเสียงของโรรากับเพลง Dream ก็ทัดใจแอดได้ทุกครั้งที่ได้ยินเลย อีกอย่างที่ทำเอาแอดเอ็นดูโรร่ามากก็คือภายในงานแฟนมีตนะคะ ได้มีการเผยคลิปวิดีโอ ที่น่าจะเป็นช่วงโมเมนต์ที่ให้เด็กๆเล่นทายคำกัน แล้วพอถึงตาโรร่าต้องออกมาใบ้นะคะ น้องได้คำว่าชินจังค่ะ ก็เลยพยายามทำท่าให้ member คนอื่นๆทายถูก เราดูโรล่าใบ้แบบไม่ห่วงสวยเลยทำเอาแอนขำน้ำตาจะไหลน่าเอ็นดูมากจริงๆ แล้วกับตำนานคลิป พี เด ของโรราที่ร้องเพลงฮาวาน่าพี่สาวอินโดเขาก็ได้เห็นน้องโรราร้องอีกครั้งแล้วนะคะวันนี้ทำเอา member พากันปลอบใหญ่เลยว่า don't cry don't cry.